สวัสดีครับผมช่างโยนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับรถ Toyota REVO นะครับคันนี้ติดจอสเปคท็อปสุดนะครับ RAM 8 ROM 256 ภาพ 2K แล้วก็ติดกล้อง 360 องศาภาพแบบ 3 มิตินะครับโมเดลรถในจอตรงรุ่นนะครับเป็นรูป REVO นะครับ control กล้องที่หน้าจอได้เลยแบบนี้นะครับ ชัดเจนสวยงามทุกมุมมองนะครับ แล้วก็ดูภาพ 2 มิติกดปุ่มนี้นะครับกล้องหน้า กล้องหลัง กล้องซ้ายกล้องขวา ดูซ้ายขวาพร้อมกับพื้นที่รอบคันนะครับ ระบบออโต้เหมือนเดิมนะครับเข้าเกียร์ถอยขึ้นกล้องหลัง ออกจากเกียร์ถอยก็จะขึ้นกล้องหน้านะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขึ้นมุมมองด้านซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาขึ้นมุมมองด้านขวานะครับ ก็ในส่วนของระบบความบันเทิงนะครับ YouTube Netflix ลงให้เหมือนเดิม ลูกค้าสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับตัวนี้ก็ประมวลผลไวนะครับเลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดแบบนี้นะครับ แต่ปุ๊บติดปั๊บนะครับไม่ต้องลุ้นแล้วก็รองรับปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนเพลงได้หมดนะครับแล้วก็สามารถสั่งเปิดกล้องที่พวงมาลัยได้นะครับปุ่มนี้นะครับต้องการเปิดกล้องก็กดที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกมุมกล้องที่หน้าจอได้เหมือนเดิมนะครับหรือว่าจะเลือกที่นี่ก็ได้นะครับ
ว่าเราไม่เหมือนเดิม
แล้วก็ปิดกล้องที่พวงมาลัยได้
ไม่ได้บอกรักกันมานานเท่า
ครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ก็ Google Map นะครับสั่งงานด้วยเสียงได้ ชลบุรี เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับวันนี้มาติดตั้งที่พัทยานะครับ ใกล้ๆทะเลเลยนะครับนี่ แล้วก็สามารถใช้งาน2แอปพร้อมกันได้นะครับดูแผนที่กับ YouTube พร้อมกันนะครับ ประมวลผลไวนะครับสำคัญเลยเรื่องการประมวลผลนะครับใช้งานไม่เสียอารมณ์นะครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดต้อง Alpha Acoustic Go Series นะครับ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับหน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0817757546 ผมช่างโยนะครับขอบคุณครับ